เดี๋ยวมาใหม่นะ มาใหม่นะครับทุกคน เมื่อกี้ มันเหมือนกับแจ้งเตือนเรื่อง Wi-Fi อะไรนี่แหละแล้วทีนี้มันก็ไม่มีเสียง มันกับแจ้ง มีไหมฮะมีเสียงไหม เสียงชัดเจนไหมครับตอนนี้เล่าถึงไหนเล่าถึงไหน เล่าถึงไหน เออว่าถึงมาเป็นคนนอนควงตั้งแต่เด็กหน่อยแบบสมัยก่อนเนี่ยบ่มีที่นอนเนาะก็ปูเสื่อนอนแล้วทีเนี้ยพอนอนอยู่ที่หนึ่งตื่นอีกที่หนึ่งนอนเอาหัวไปข้างหนึ่งแต่ตื่น นะครับนอนกับแม่กับยายแต่ก่อนผมเสื้อบอลผมนอนกับแม่กับยายจนหอดเรียนม สี่ ผมเป็นคนที่แบบคืออันนี้พูดไม่อายนะเพราะมันผ่านมาแล้วผมเป็นคนแบบเหี่ยวรถที่นอนอ่ะฉี่รถที่นอนตื่นเช้ามานี่คือเปียกทุกมือเลยไม่ได้ยายก็บอกว่า มึงปวดเหี่ยวมึงเป็นยังก็บอกไปเหี่ยวเราไม่รู้ว่าเราปวดคือมันหลับหลับสนิทเลยหลับทุกคืน ตื่นเช้ามาก็คือเปียก นะเป็นคนเหี่ยวใส่บอลจนหอนเรียนมหนึ่งเลยจำได้แบบเรียนมหนึ่งยังยังมีความรู้สึกว่าแบบที่ ที่เป็นแบบ รักสะอาดนะแล้วก็ไม่ให้เป็นภาระของคนอื่นหูจับคว่ำได้กับซักเสื้อผ้าเป็นมั่งแต่หน่อยนะครับซักซักมือเนี่ยแต่ก่อนคือบ้านแล้วทีนี้พอขึ้นรถไปก็จะอ้วกไปบ้านยาว่าปีปทุมเนี่ยสามสิบสี่สิบกิโลเนี่ยก็อ้วกตีอ่ะ เออเป็นคนที่อ้วก เป็นคนที่เยี่ยวรถที่นอน ใส่เสื้อก่อนจะร้องเพลงละ วันนั้นไปซื้อสูทที่ เซ็นทรัลขอนแก่น นะครับโดยสารทั้งหมดคานขึ้นบนสะพานแล้วคนก็ เดินตามไปขึ้นรถนะครับ แต่ก่อนเป็นคือมันได้อย่างเสียอย่างอะเนาะแต่แต่ถ้าแบบนึกถึงสมัยก่อนตะเกีย โคกมันเป็นโคกแบบเป็นพันไร่เลยหมองมอมสอเนี่ยนะเก็บเฮ็ดหากินหมักหมอหากินหมัก อ่าหมักเบนหากินหาคนกิโปมคนกินูนหาเก็บดอกกระเจียวเก็บเฮ็ดเก็บอหย่างตามฤดูกาลตรงนั้นอุดมสมบูรณ์มากนะครับ แต่พ่อมีมหาลัยพวกนี้มันก็หายไปแต่ความเจริญมันก็แทรกซึมเข้ามานะครับที่ดินกับเป็นมูลค่าสูงแต่ก่อนเนี่ยไร่ละสองหมื่นยังบ่มีผู้อยากซื้อเลยคนบ้านนอกคนแต่บ้านเฮาแต่ก่อนแม่นบ่ครับคนพื้นเพเนี่ยคือถ้าที่ดินเป็นโคกเป็นโนนเนี่ยมันทำนาไม่ได้มันก็ไม่มีขายช่วงปีสองพันห้าร้อยสามสิบ หก สามสิบเจ็ดเนี่ยครับช่วงที่มาตั้งมหาลัยใหม่ๆมันก็จะมีคนที่เขาอยู่ในจังหวัดเริ่มออกไปซื้อหาซื้อขายทีชาวบ้านแบบขายได้ไร่ละหมื่นสามหมื่นเนี่ย ดีใจบักคักเลยและที่ตรงเออ นะครับแต่ก่อนแบบเฮ็ดหน้าบ่ได้ก็ขายเนาะผู้เฒ่าบ่รู้บ่คิดว่ามันสิเจริญมันบ่ล่ะขายยายสวยนี่คุ้ยพี่น้องเลยพี่น้องเอาคุ้ยมาให้แล้วยกทีในมหาลัยให้เลย แอนน่าจะกำลังขึ้นเวทีนะครับ เช็ค